จ้าพี่น้อง ตอนนี้ขบวนกฐินเฮากำลังสิเคลื่อนย้ายเนาะค่ะเนาะ เฮามีทีมแดนเซอร์นำเด้อค่ะ เนี่ยเสื้อสีส้มๆกฐินวัดป่าจ้ะ เฮาก็สิได้ รถแห่บริการของ เนี่ยค่ะ เห็นป้ายบ่ เนี่ยค่ะ เอาบุญนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต้นดอกเงินเฮาก็มีหลายต้นนำกัน แต่ว่านี่คือส่วนหนึ่ง เนาะค่ะเนาะ ทีมแดนเซอร์เฮาก็พร้อมค่ะ หน้ารถแห่เด้อจ้ะเด้อสาวๆ น่ะน่ะน่ะหน้ารถแห่เตรียมพร้อมแล้วค่ะ มาเด้อจ้า มาเอาบุญนำกันเด้อ เฮาสิเคลื่อนย้ายจากโดมจากเรือนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะไปถึงวัดพู้นล่ะ